สูตรง่ายๆ นะครับ ต้มยำไก่ ต้มยำไก่เนาะพี่น้องเอ้ย ต้มยำปีกไก่ก็คือสิแซ่บอยู่ดอก บรรยากาศรอบๆ ก็เป็นธรรมชาติ นี่คือตอกเสาทำเขื่อนกันน้ำท่วมพี่น้อง เห็นบ่ นี่ก็คือเครื่องตอก เครื่องตอกทำเขื่อนกันน้ำท่วม เพราะว่าตรงหม่องนี้น้ำมันขึ้นหลายพี่น้อง นี่ก็คือปันจันนะครับผม บรรยากาศหอมๆ ยามเช้าๆ ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย อาหารเช้านะครับ นี่เมนูใหม่ สูตรเฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเอง บ่ต้องมีสูตรอีหยังหลาย มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี เฮาต้มรอให้มันเปื่อยๆ นะครับผม แล้วก็ปรุง เอามาปรุงข้างนอกเด้อ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ